น้นแก้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ เรื่องเรื่องมันคือว่า จบปีใหม่ปั๊บสอบเลย บางคนเมาค้างมาสอบยังมี
นัทที่นันสิบหก
เรียบร้อยครับ ภาษาไทย ไม่ผ่าน
ห้าจุดสาม
แปดจุดสาม
ลองเลือกเลือกดูกับช้อย
ไออิงพิมพ์ตัว
ต่อไป
ไม่ผ่านอยู่ดี
ไอ้นี่ ผ่าน
เปิดเทปให้หน่อย
ฮะ
เปิดเทปให้หน่อย
เปิดยังไงอะว่าไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีจริงอ่ะ
เออ
จะอันลงอะไรอะ
เออยูทูบไง
อุ้ย อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ ไม่รู้รายการอะไร
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anuchit Official วันนี้วันที่ สิบสอง เป็น สิบสอง หลังสอบ ที่ อืม ก็เป็น สิบสอง หลังสอบ หลังจากที่เราได้สอบอาทิตย์ที่แล้ว รู้สึกไงฮะ
แก้ทุกแก้ทุกวิชา
นั่นแหละครับ สรุปก็แก้ทุกวิชาครับ
เน้นสอบไม่เน้นแก้ครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่เน้นไม่เน้นแก้ไม่เน้นสอบ
ไม่ เน้นสอบไม่เน้นแก้ไม่ได้
เออนั่นแหละ ก็คือ
เน้นแก้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ เรื่องเรื่องมันคือว่า จบปีใหม่ปั๊บสอบเลย
เออใช่
เออ แต่บางคนแม่งยังไม่จบไง
ใครมันจะไปจบล่ะกำลังสนุกอยู่
มันยังไม่จบ บางคนเมาค้างมาสอบยังมี เออ
แบบใครวะ
ไอ้เข็มไง
โอ้โหเออ
มาสอบเออครูครูถามว่าชื่ออะไรเนี่ยฮะฮะอะไรนะ
ใช่ เมามาสอบเลย
เออเมาค้างมาสอบอะ และนี่คือหนึ่งวันหลังสอบดูที่ว่าเราจะได้เรียนไหมหรือว่าจะได้แก้ข้อสอบทั้งวันนั่นแหละครับ
ก็ได้แก้ข้อสอบแหละ
เออ นี่ครับ คนเมาค้างมาสอบฮะ
โอ้บ้าไม่ใช่
เออนั่นแหละ มันมันเป็นยังไงท่าน ทางไป
อาจารย์
เออไปอยู่ครับ หยันครับ เออนั่นแหละ ตามชะตากรรมครับ ไม่เป็นไรฮะได้สอบเอ๊ะไม่ใช่ได้แก้ทุกคน ตามสโลแกน ได้แก้ทุกคน
A few moments later.
ครับวิชาแรกเสร็จแล้ว วิชาเคมีครับ อันนี้คือแก้ข้อสอบ วิชาแรกผ่านไป
นัท
เรียบร้อยครับ
ที่นันสิบหก
ภาษาไทย ไม่ผ่าน
ห้าจุดสาม
แปดจุดสาม
ลองเลือกเลือกดูกับช้อย
ไออิงพิมพ์ตัว
ต่อไป
ไม่ผ่านอยู่ดี
ไอ้นี่ ผ่านทิพย์
เตรียมแก้แก้น้ำกันเขา อืม
A few moments later.
ตื่นเต้นหน่อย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 
ใจไว้แล้ว
มังหันครูมานี่เราบอกว่าอย่างก่อน
จะบอกคะแนนครับ กำลังลุ้นครับ
แกบอกให้อ่านหนังสือรอแล้วก็ แกจะสอบใหม่ อืมแกแกบอกแกบอกถ้าใครไม่ผ่านถ้าใครไม่ผ่านให้สอบใหม่ แกว่า นั่นแหละครับก็ลุ้นเอาอ่า
Anuchit ห้า
ครับ
อนุกูลหกจุดห้า
ห้า ฟิสิกส์
ชนะการแปด
ไม่ผ่านครับ
ณัฐวุฒิห้าจุดห้า
A few moments later.
เสร็จแล้วครับ
เต้วันนี้
เสร็จแล้วครับ ทายแล้ว
ยอดครับ
<laughs> เออ
ต่ำเบาๆครับสองรอบพอ
สรุป เออสรุปคือแก้ทั้งห้องครับ
เหลือกี่คนเหลือยัง
ต่อมาครับ คณิตศาสตร์ ลุ้นกันว่าจะได้แก้หรือจะได้เรียน
กูว่าแก้
อืม ผมมาแล้วนะครับ
ว่าใช่
เก้า เก้า ไม่ผ่านแล้วแหละอืม ครับวิชาสุดท้ายก็ ไม่ผ่าน วิชาสุดท้ายก็ไม่ผ่านเหมือนเดิม ครับแก้ทุกวิชาครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ สรุปก็ได้แก้ทุกวิชาครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ